ใน MotoGP เลยอะแบบ
สูบมันเล็ก นะ
ในสนามเลยอารมณ์มันจะในสนามเลย เสียงมันจะแบบเพี้ยนนะ
ครับ ครับสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story นะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะมา เปลี่ยนท่อรถเนาะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดี <laughs> มันบริจาคท่อให้เราทนทนฟังเสียงท่อนุ่มๆไม่ได้ต้องใส่ท่อเสียงดังหน่อย <laughs> ทั้งสองคันเลยนะครับเป็นท่อคนละทรงกันเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เราจะได้ท่อทรงไหนกันบ้างแล้วก็เสียงจะเป็นยังไง มาลองติดตามชมกันนะครับว่าของผมจะเป็นท่อยังไงแล้วก็คันนี้จะเป็นท่อมันจะเป็นสองแบบนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเราเจอที่บ้านผู้ใหญ่ใจดีเลยโอเคครับไป เราก็เดินทางมาถึงบ้านบ้านพี่ชายแล้วครับผมที่บริจาคท่อให้เรา มาดูท่อกัน นี่ครับ <coughs> สองทรงนี้เราจะได้ไปฟังเสียงสองทรงนี้เลยนะครับ แต่ท่อมันจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆ จะไปร้านซ่อมท่อกันก่อนนะครับ แก้ไขท่อนิดนึงก็ยัดใยแก้วใหม่ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านซ่อมท่อนะครับ พี่ก็พามาที่ร้านร้านซ่อมท่อกันเราไปดูวิธีซ่อมท่อกันนิดนึง
งามในบ้าน หลวงงาม
โอเค เป็นร้านซ่อมท่อที่ลึกลึกลับมากครับเป็นร้าน มันจะดูเป็นร้านที่ทำเกี่ยวกับ ตู้เย็นนะครับ แต่ช่างมืออาชีพอยู่ตรงนี้เลยครับผม
ไปอยู่บ้านขอให้อยู่หรอ
โอเค เอาน็อตเก่าออกก่อนนะครับ น็อตเก่าออก เพราะว่ามันหลวมครับผมได้ได้เอาน็อตตัวยึดเก่าออกก่อน ตัวใหญ่แก้วออกมันก็น็อตมันหลวมเลยสิ
เออ มันรวมคืนบ่ ผมบ่ต้องเฮ็ดต้องเหลือหลายอยู่
ไม่ต้องยัดไม่ก็เลยป่ะครับ
บ่ต้องยังไง ยังเหลือหลายเลย ปกติใส่ไปยักพักไอ้ ตัวนี้มันจะบ่เหลือเลยเด้
มันละลายออก
แม่นมันใหม่ไปเลยเพราะว่าพวกเขามันต้มเขาเขาพอเขามันสูงอยู่แล้ว
เข้าเลย เงาครับ
นี่เลยเขาที่ ไม่ได้บ่บอกว่า ว่ามันเฮาเยี่ยมกินเนี้ย มันเป็นที่ประโยชน์เรื่องนี้มันมีแต่ว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคม การการเฮาเป็นคนถามเลยเด้อ่านเลยว่าการการเฮาเป็นคนที่นี่สังคม
นี่ ตัดมาใหม่ ไปเราจะไปร้านท่อกันนะครับผม รอพี่ใหญ่อยู่ แซด เอ็กซ์ หก ผู้ใหญ่ใจดีบริจาคท่อให้เราลั่นๆไปด้วยกัน ไปเจอกันร้านท่อครับ ไปฟังฟังเสียงท่อเก่าไปก่อน เบิร์นท่อเก่าไปฟังเนี่ย โอเคแล้วก็เดินทางมาถึงร้านทำท่อแล้วครับผม เป็นท่อรถยนต์นะครับ ตอนนี้รถผมก็กำลังถอด ต้องถอดกันล้มออกมาก่อนถอด ไฟเบอร์ออกมาก่อนนะครับ เหลืออันเดียวนะครับเนาะ แล้วเราจะให้ช่าง ตัดตรงข้อนี้ครับ ตัดตรงข้อนี้ นี่ทำเป็นแคสออกมา เพื่อใส่ ถอดไฟเบอร์นี้ออก เออเอาว่าบุได้หรือว่าหรือว่าเป็นห้อย เอ้ยยังเมนโมเมนจังสัน <laughs> อ่ะสภาพเลือกมาครับน้ำหล่อเย็นก็มีน้อยเหลือน้อยแล้ว เอาอะไรเนี่ยน้ำเปล่ามาเติมไปเนี่ย
เข้าไปเติมตีตัว
ไปเติมตามตามขีดนี่ ตัดช่วงนั้นนะครับ อืม
แสดงว่า มันก็บ่เห็นเบิดที่สั่น
หมายความว่าไง
มันขึ้นเสือไหม
เออแม่นอยู่
คนละเส้นสื่อครับ
เห็นแต่ขอบหัวนม
<laughs>
เห็นแต่เนื้อนุ่ม
จะเลือก
ต้องตัดตัวนี้เนาะตัดตัวนี้เนาะ
ครับตัดแล้วเฮ็ดเป็นแค่เสียออกไหมครับ
เอ่อ
คือเศษเอกหกครับ
โตโตเฮ็ดเสียบนี่คือมันสิอยู่ลักษณะนี้เลย
แม่ครับผม
วันนี้โตที่ว่าตอนี่มันเสียบเข้าไปหูนี่
เสียไปข้างในครับ
แมน
ครับ
แล้วเอาเอาเหล็กลาตัดออก
ไม่ได้เอาสปริงดึงบอก
ก็สปริงดึงสปริงดึงก็ได้แต่ว่าเวลาเร่งเนี่ยมันสิถอนออกไป มันสิถอนออกไปแต่ว่าถ้าเอาเหล็กรัดตัวนี้ตัวนี้คือสปริงตัวนี้ สมมติตัวนี้เนาะเห็นบ่
เออสปริง
ถ้าถ้าเป็นตัวนี้ผม
อ๋อแต่เป็นตัวนี้กับรัดตัวสปริงดึงอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าข้างล่างไงตัวใส่ตัวรัด
ตัวนี้ อ่าตัวนี้ผมแนะนำให้เอาเอาเหล็กรัดดีกว่า
ตัวรัด
เออมันมันสิ
เนี่ยมีบอก
มันสีแน่นดีเป็นบ่ครับคือคือตัวนั้นเนาะคือของพี่อ่ะ
มันสิขอบ
เออข้างล่างต้องใส่เหล็ก
คือสอง ZX หกอ่ะ
เออนั่นแหละแมน
รัดอยู่แล้ว
ครับเอาไปตั้งแต่นะครับ
แต่ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นสปริงอยู่แล้ว
เออสปริงเอามาเป็น น้อยอีกสปริง
อ่าสปริงสปริงบ่เป็นหยังกลับมาว่าท่านแล้วอยู่เดี๋ยวเฮ็ดเขาทอนี่ก่อน
กลับมาประทันเลยครับ
เป็นตอนนี้ก็
แล้วก็ทอพักตัวนี้เอ้ยปลายทอนี่ลักษณะมันอยู่ประมาณนี้เนาะ
เอาทำไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาท่านอยู่ดอกบ้างครับ
เออประมาณนั้นแหละครับ
ท่านบอ
บ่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 
เอาเอาสปริงประมาณนี้เนาะ
เอาซ้ำไหนไปบอกเราไม่ชั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ออกนี่เนาะ ยี่สิบสัก
ครับ
สอง
จากสองอันนะครับเนาะ
อืม
สปริงซี่ตัวพ่ออยู่นะครับเนาะ
พ่อ สปริงหลายคน
อะไรพูดเลยครับ
อืม
โอเคตอนนี้ก็ถอดท่อออกก่อนนะครับผมก็เพื่อจะมาตัดตัดแคป
เอายัง
ให้ผมจับซอยป่ะครับได้ได้ยืนป่ะครับ
บอกบอก บอกสุดท้ายนะ
ครับผม
สุดท้ายเดี๋ยวสิถอดท่อก่อน
เดี๋ยวผมเอาตอนนี้เอาท่อออกแล้วนะครับ
อ่าออกได้เลย
โอ้ หนักก็มาจากโลครับผม
ประมาณสักห้ากิโลมั้ง
ห้ากิโลเนาะครับ
ครับประมาณ
แต่ตัดตัวนี้ออกก็สิลดลงหลายอยู่นะครับเนาะ
ประมาณสาม
สามกิโลเนาะครับ
เนี่ยครับออกไป
ยกไปตัดนะครับ ดูรถเราต่อโล่งไปเลย เราตัดท่อพักออกเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาเอาเลย
ถึงใจเลย
คือคือ
คือถึงใจเลย
บอกแล้ว
โอ้อันนี้ก็นุ่มได้ได้คือกันเลย เอออันนี้ดัง
ไม่ได้ ทำได้รู้จักก่อน
เออได้เลย
ที่ไหน
เดี๋ยวให้ที่โตตัดต่อให้
ทายส่งทายโคตร โคตรทออยู่คนเบื้องหลังเลย เห็นยังไงสินะ คนก็จะเบิ่งแนวเลยนะ
ที่โตถ่าย เราเราแล้วแล้วให้มันเอาแต่คลิปมันลงตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาคลิป คลิปพอผมลงก็ ผมให้
แป๊บหนึ่ง ไปคิดเธอ
งานคุณภาพครับ ยอดงานคุณภาพ
เดี๋ยวจะไปเราไม่อยากกันเนาะ
ยัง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  เป็นไหน ดูตัว โอ้องศาก็ได้ โอ้โอ้
เอาละหลังจากที่ ติดตั้งท่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทีโต้นะก็จะไปทดลองแซดกันดูสักหนึ่งรอบนะว่ารอบมันจะได้ไหมจะตกไหมจะแตกต่างกับ ท่อเดิมอย่างไรนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของซุ้มเสียงนะฮะ เอา โต้เสียงเสียงหน่อยเสียงหน่อยเสียงหน่อย
ให้พี่เจ้าของท่อมาลองก่อนนะครับผม
มาตอนก่อน
น้ำมันบ่
เหลือใหญ่โอ้ยคิดได้หลายรอบ
หลายครับไกลเลยแหละ
ฮอดฮอดที่สอง
แกตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกพี่เขานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับพี่ เดี๋ยวเราให้เพื่อนถอด
มันโล่งนะมันโล่ง
มันดีขึ้นไหมครับ
มันโล่งแต่ว่า
โล่งไงแต่
แรงต้นมันน่าจะตกไปนิดนึงอ่ะ
แรงต้นรถต้นมันหายอยู่แล้วครับ
แต่ต้นมันหายแหละแต่ว่าปลายไหล
ต้นมัน ไหลอยู่เนาะ
ไปไหล
ครับ
ไปไหล
แต่เมื่อกี้พี่รอบตัดเลยนะครับเกียร์สอง
ตอน
แต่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 เอารถจนรอบตัดเลย
มารอบตัดเลยพี่ ตดด้วย ตดดังปึ้งเลย
ไหลปลายอยู่นะครับใช่ไหม
ไหลไหลไปบอกพี่
เป็น
ตอนแรก ที่ว่ารอบตัดนะ เราชินรถเราไงรถเรามันลากรอบได้เยอะ
เกียร์สอง
อันนี้มันลากรอบเลยเพราะหลาย
แม่อะไรเราก็หลายครับ
เออเราชินรถเราไงเราแบบปื๊ดไปแล้วพอมันพอมันรอบตัดเอ้ยตกใจตกใจว่า
ไอ้ตัวแข็ง
เออว่ะแม่งมันไม่ใช่รถกูดีกว่า
ก็ลืมลืมไป
<laughs> ลืมไป
กี่ ZX หกครับ
เลยต้องสับเลยต้อง
มามากี่ ZX สองห้า
เลยต้องเปิดเกียร์อีก
เลยมันรอบตัดไงเพราะว่ามันขึ้นพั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 นหกพันเจ็ด
พัน แมน
รอบมันตัดเองปื๊ดตัดเลย
เรามาตัด พันหกพันเจ็ดมันมาครับ
ประมาณเนี่ย
เพราะว่าผมยังไม่เคย
อันนี้เลย ไฟพริบ
อ๋อตอนนั้นผมตั้งไว้หมื่นสองหมื่นสองครับ
บ่วายุปิ๊บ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 เลยรอบตัดเลยว่าโอ้
โอเค
เสียงเสียงเป็นไงเสียง
เสียงโอ้ลั่นหนวกหูซ้ำแล้วมันเปรียบเทียบกันซ้ำใดครับจาก ZX หก จี พี ของพี่อะ แตกต่างกันหลายบ่
ไอเราก็ไม่เคยให้คนอื่นเขาฟังเนาะ
เอาเถอะเอาดีพีฟังเองคีเองครับ
ตัวนี้นี่เสียงมันจะ โหดกว่านะหอนกว่าเพราะว่ามันจะแบบ อารมณ์เหมือน ใน MotoGP เลยอะแบบ
สูบมันเล็ก แหม
ในสนามเลยอารมณ์มันจะในสนามเลยเสียงมันจะแบบเคี่ยนนะแง่แง่แบบเคี่ยน
ครับ แมนผมก็หูซื้อตั้งแต่นี้กัน
เออเสียงมันจะเคี่ยนล่ะ
แต่
เสียงอย่างอย่างไรที่โอกมันใช้ท่อ เจ พี มันจะมันจะค่อนข้างนุ่มไง
อ่าครับ
แต่ว่าตัวนี้เสียงมันจะแบบค่อนข้างก้าวร้าวเหมือนเหมือนแบบพวกรถแข่งในสนามเนี่ย
ครับ
เสียงมันจะเคี่ยนแบบเคี่ยนตามหลังเลยแบบ
เครียดเลยเนาะ MotoGP วะ
เวลาเราฟังเสียงในบทเราไม่จะดังไม่ไม่แบบฟังแต่ว่า
<laughs>
ต้องทำเกียร์ให้มันสัมพันธ์กันก่อน
ใช่ครับ
คือคือเรา ที่เร่งอย่างเดียวแต่ว่าแบบระยะรถมันไม่ได้เนาะรถมันเยอะเนาะ
ใช่รถมันเยอะ
ถ้ามันมันโล่งๆนี่ลอง น่าจะมีมามาปลายอ่ะ
อืม
สองร้อยเห็นอ่ะ
โอเคครับ อ่าวันนี้ ZX25R ก็ผมก็เปลี่ยนท่อไปที่เรียบร้อยครับ ความรู้สึกที่ผมขี่นะครับผมผมรู้สึกว่ามันโล่งขึ้น แล้วก็มันเสียงลั่นมาก เพราะว่าผมไม่เคย ผมไม่เคยขี่ท่อที่มันเสียงลั่นขนาดนี้เลยครับ พอได้เปลี่ยนท่อแล้วผมรู้สึกว่าลั่นจริงๆ ลั่นและโล่งขึ้น แต่ผมยังไม่รู้สึกว่า ผมว่ามันรู้สึกว่าแรงขึ้นนะ แต่ผมต้องลองในระยะยาวๆดูว่า ไหลเออการขี่ในระยะ ไหลปลายมันจะขนาดไหน มันจะไหลปลายได้ถึง ร้อยเก้าสิบสองร้อยไหม โอเคยังไงก็ทุกท่านก็ค่อยฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมคนที่เข้ามารับชมยังไงก็กดฝากกดติดตามด้วยนะครับยังไงผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมยังไงยังไงวันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ